ประกาศตามหาเรือหายครับสรุปแปลกแต่จริงประเทศไทย เรือน้ำมันเถื่อน ของกลาง3ลำหายจากอ่าวสัตหีบเมื่อช่วงวันก่อนที่ผ่านมานะครับไทม์ไลน์สั้นๆเลยคือช่วงเดือนมีนาคมตำรวจน้ำจับเรือน้ำมันเถื่อนได้3ลำพร้อมน้ำมัน 300,000 ลิตรแล้วก็เอามาจอดที่ท่าเรือตำรวจน้ำแต่ว่า ตอนหลังพายุมาเขาเลยขยับไปอีก100 เมตรวันก่อนตื่นเช้ามา เรือหายไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ ก็เหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 12 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ปรากฏว่าเรือของกลางจำนวน 3 ลำนะคะ ที่ทำการจอดทิ้งสมอในระยะปลอดภัย ห่างจากสะพานตำรวจน้ำประมาณ 100 เมตร ได้หายไปทั้งหมด 3 ลำค่ะ ประกอบด้วยเรือ JP พร้อมของกลางเป็นน้ำมันเถื่อนประมาณ 80,000 ลิตร และลูกเรือนะคะจำนวน 7 คน เรือซีฮอตพร้อมน้ำมันเถื่อนประมาณ 150,000 ลิตร พร้อมลูกเรือจำนวน 6 คน แล้วก็สุดท้ายนะคะ เรือดาวรุ่ง พร้อมด้วยน้ำมันเถื่อนประมาณ 100,000 ลิตร และลูกเรือจำนวน 5 คนค่ะ เนื่องจากตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ มีพายุเข้าในพื้นที่อำเภอสัตหีบ แล้วก็มีกระแสลมแรงทำให้สะพานตำรวจน้ำไม่สามารถรองรับน้ำหนักเรือของกลางที่จอดอยู่บริเวณหัวสะพานได้ทั้งหมด จึงให้เรือของกลางนะคะออกลอยลำเพื่อทำการทิ้งสมอในระยะปลอดภัย ด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วนะคะ รองผบชก.ค่ะ ก็กล่าวว่าในวันนี้เวลา 13 นาฬิกาก็จะไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ที่บริเวณท่าเทียบเรือตำรวจน้ำอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ จากการสอบสวนเบื้องต้นนะคะ ทราบว่าตำรวจที่เข้าเวรเนี่ยเขาบอกว่ายังมองเห็นเรือดังกล่าวเปิดไฟเมื่อเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 11 มิถุนาค่ะ จนกระทั่งช่วงเวลาประมาณ 22 นาฬิกานะคะ เรือทั้งหมดดับไฟ แล้วพอถึงช่วงเช้าก็พบว่าเรือทั้ง 3 ลำได้หายไปแล้วค่ะ ผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่าสำหรับเรือทั้ง 3 ลำที่หายไปในครั้งนี้ ปรากฏว่ามันเป็นเครือข่ายแล้วก็มีความเชื่อมโยงของโจ้น้ำมันเถื่อน หรือว่าโจ้ปัตตานี เดี๋ยวเราจะไปคุยเบื้องลึกเบื้องหลังของเรื่องนี้กันกับพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุล หัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ไชยยงค์
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับผมไชยยงค์ครับอยู่ในสายแล้วนะครับ
ค่ะ พี่ไชยยงค์คะเรือของกลางเรือที่มันหายไป3ลำเนี่ยมันยังไงคะพี่ไชยยงค์เกิดอะไรขึ้นอยากให้พี่ไชยยงค์ช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยค่ะ
ครับก่อนพูดถึงเรือพูดถึงประวัติของโจ้นิดนึงก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
เชิญครับ
จะได้เชื่อมโยงได้เห็นนะครับว่าโจ้คือใครและเรื่องอย่างนี้เคยเกิดกับโจ้มาแล้วกี่ครั้งนะครับ โจ้เนี่ยครับ โจ้ปัตตานีหรือเสี่ยโจ้ปัตตานีนะครับ เป็นคนจังหวัดเพชรบุรีนะครับเดินทางมารับจ้างทำงานนะครับที่จังหวัดปัตตานีตั้งแต่ตอนหนุ่มๆนะครับ อาชีพแรกของโจ้นี่ก็คือเป็นพ่อค้ารับซื้อปลาจากแพปลาที่จังหวัดปัตตานีแล้วก็ต่อมาก็ผันเข้าสู่วงการของหวยเถื่อนบ่อนการพนันนะครับ หลังจากนั้นครับก็ตั้งโรงไม้นะครับนำไม้เนี่ยครับไม้ที่สำหรับต่อเรือนะครับ ตั้งบริษัทใหญ่โตครับนำไม้มาขายให้กับผู้ที่ต้องการต่อเรือประมงใน จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโจ้มีบริษัทอยู่ที่จังหวัดหนองคายมีบริษัทโรงไม้อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีและมีบริษัทโรงไม้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนั่นคือธุรกิจที่ถูกต้องนะครับ แต่ปรากฏว่าในการนำไม้เข้ามาครับไม้ส่วนหนึ่งครับเป็นไม้ที่ลักลอบนำเข้ามาจากสปป.ลาวนะครับเข้ามาจากหนองคายแล้วก็เดินทางมาถึงจังหวัดปัตตานีนะครับ
ครับ
ธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งของโจ้ก็คือเป็นเจ้าของโต๊ะบอลนะครับโต๊ะพนันบอลเครือข่ายเยอะมากทั้งปัตตานีและหาดใหญ่ และยังมีอีกธุรกิจหนึ่งครับคือร้านรับแลกเปลี่ยนเงินตราที่ตั้งอยู่ในอำเภอหาดใหญ่เพื่อใช้ในการฟอกเงินในการนำเงินสกุลต่างประเทศที่ได้มาจากการค้าน้ำมันเถื่อนนะครับมาใช้ฟอกใช้แลกเปลี่ยนในร้านของตัวเองธุรกิจสุดท้ายของโจ้ก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจค้าน้ำมันเถื่อนที่อ่าวไทยนะครับ โจ้ปัตตานีเคยมีข่าวโด่งดังเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วครับตอนที่พลเอก จตุพลนะครับกลัมพสุดซึ่งทำหน้าที่เป็น หัวหน้าปราบปรามภัยแทรกซ้อนของกรมน.ภาค 4ส่วนหน้าตอนนั้นยศยังเป็นพลตรีอยู่นะครับเข้าจับกุมที่บริษัทที่บ้านพักนะครับยึดได้โทรศัพท์1เครื่องเป็นหลักฐานสำคัญที่สุดครับ ในโทรศัพท์ของโจ้เนี่ยครับมีรายชื่อของผู้รับส่วยจากน้ำมันเถื่อนในประเทศไทยทุกหน่วยงานทั้งหมดนะครับเกือบ200ชื่อตั้งแต่ระดับพลตำรวจเอกจนถึงจ่าสิบตำรวจนะครับ เป็นหลักฐานสำคัญมากครับในช่วงนั้นเนี่ยถ้าจะดำเนินการในการที่จะเอาผิดเรื่องของส่วยเพราะมีบัญชีในการโอนมีหมายเลขบัญชีมีชื่อธนาคารและมีชื่อภริยาของเหล่าท่านเหล่านั้นต่างๆเรียบร้อยครับ
ครับ
มีหลักฐานโอนแต่ละเดือนแต่ละวันเนี่ยครับโอนเท่าไหร่อย่างไรนะครับโจ้ถูกจับนะครับ ดำเนินคดีที่จังหวัดปัตตานีนะครับ วันที่โจ้ขึ้นศาลครับโจ้ถูกศาลสั่งจำคุก2 ปีโดยไม่รอลงอาญา ขณะที่ควบคุมตัวโจ้ ลงมาที่ห้องข้างล่างเพื่อรอที่จะไปเรือนจำครับโจ้สามารถที่จะหลบหนีจาก ศาลจังหวัดปัตตานีไปยังมาเลเซียนะครับด้วยการติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม ครับ
รวมทั้งทนายประจำตัวและหลบหนีจากประเทศไทยจนถึงปัจจุบันนี้ครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
โจ้เนี่ยครับมีหมายจับเหลืออยู่อีกหมายหนึ่งนะครับ แล้วก็มาถูกจับที่ห้วยขวางเมื่อปีที่แล้วนะครับและตำรวจห้วยขวางควบคุมตัวมายังศาลจังหวัดสงขลาเพื่อที่จะมาดำเนินคดีแต่ปรากฏว่าตำรวจสภ.เมืองปัตตานีไม่ได้ทำเรื่องอายัดตัว โจ้ก็เลยเดินทางออกจากจังหวัดสงขลากลับไปสปป.ลาววันนี้นะครับโจ้ น้ำมันเถื่อนเนี่ยครับหรือโจ้ปัตตานีหรือเสี่ยโจ้เนี่ยครับ มีบัตรประชาชนเป็นคนของสปป.ลาวแล้วแต่ยังไม่ได้ถอนสัญชาติของประเทศไทยนะครับนี่คือประวัติของเสี่ยโจ้แบบคร่าวๆนะครับที่ไม่เจาะลึกและก็มีภาพประวัติศาสตร์อยู่ภาพหนึ่งครับที่ยึดได้จาก โทรศัพท์ของเสี่ยโจ้ในวันนั้นก็คือภาพของเสี่ยโจ้ที่กำลังกราบเท้าของอดีตนายกทักษิณอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ
เอ้า โอ้โห
ตอนนั้นเนี่ย นายกทักษิณหนีไปต่างประเทศแล้วและเสี่ยโจ้ไปพบนะครับเพื่อให้ช่วยเคลียร์คดีที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เคยติดต่อประสานงานกับกรมน.ภาค
ครับ
4ถามว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ถึงจะพ้นคดีนะครับแต่ทาง พลเอกจตุพรกลัมพสุดนะครับไม่โอเคด้วยก็เลยมาถึงเรื่องของการที่ดำเนินคดีกับโจ้จนโจ้ต้องหลบหนีจากประเทศไทยหลังจากโจ้กลับไปต่างประเทศแล้วครับธุรกิจใหญ่โตของโจ้คือธุรกิจค้าน้ำมันเถื่อนครับน้ำมันเถื่อนของโจ้เนี่ยครับรับทั้งหมดมาจากโรงกลั่นสิงคโปร์มาลอยลำอยู่ที่อ่าวไทยส่วนหนึ่งนะครับเป็นน้ำมันที่ขายเถื่อนมายังประเทศไทยส่วนหนึ่งครับมีสัมปทานขายไปยัง ฝั่งของประเทศกัมพูชาครับเพราะนั้นเนี่ยครับธุรกิจของโจ้ไม่ได้ทำธุรกิจน้ำมันเถื่อนอย่างเดียวครับแต่เป็นธุรกิจที่ส่งออกน้ำมันถูกต้องมีบริษัทจดทะเบียนไปยังประเทศกัมพูชาด้วยนะครับนี่ก็คือเรื่องของโจ้ ครับน้ำมันเถื่อนหรือโจ้ปัตตานีนะครับ
ครับ ครับ โอ้โห
ครับ
มันเรื่องจริงหรือละครพี่ไชยยงค์ตาโจ้นี่แกโดนจับสองรอบ รอบแรกตำรวจ มีคนพาหนีรอบที่สองนี่ก็หลุดไปได้แล้วก็ ไปเชื่อมโยงกับไปเคยไปกราบเท้าคุณทักษิณด้วยแสดงว่าแกอิทธิฤทธิ์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับโจ้เป็นคนพูดเพราะปากหวานนะครับและก็ใช้เงินเป็น นะครับคือผมลืมหยิบมานะครับมันอยู่ที่ทำงานอีกอันหนึ่งผมมีรายละเอียดบัญชีรายชื่อการจ่ายสวยทั้งหมดที่ผมปริ้นมาจากเจ้าหน้าที่กรมนนะครับ
ครับ
มีชื่อหมดครับเนี่ยตั้งแต่นายพลคนนั้นอยู่สอบสวนกลางคนนั้นอยู่ตำรวจน้ำคนนี้เป็นผอ.ศุลกากรนะครับคนนั้นเป็นอะไรมีหมดครับ
ครับ
นะแต่เสียดายครับ ประเทศไทยอะครับไม่ได้หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาดำเนินการกับข้าราชการที่รับสวยเสี่ยโจ้ทั้งที่ถ้าเอาไปใช้หรือให้ปปช.ดำเนินการนะครับรับรองครับวันนี้ครับจะมีนายตำรวจด่านศุลกากรอะไรต่างๆพวกนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันเถื่อนนะครับติดคุกไม่ต่ำกว่า50คนครับจากบัญชีที่ยึดได้ครับ
ครับ อันนี้คือในส่วนของประวัติโจ้ปัตตานีที่อิทธิฤทธิ์เยอะมากแต่ว่าที่จะชวนพี่ไชยยงค์มาคุยเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกับเรือ3ลำที่หายปริศนาของกลางพร้อมน้ำมัน 300,000 ลิตร พี่ไชยยงค์ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับว่า ลมมันพัดแรงหรือว่ามันจะมีเครือข่ายเสี่ยโจ้มาสตาร์ทเครื่องขับหนีไปครับ
หนึ่งนะครับมีคนมาเอาเรือเหล่านี้ไปครับนะลมพัดแรงถ้าสมอขาดนะครับเรือมันก็ไปแบบสเปะสปะนะครับมันไม่ตามหลังกันไปจนหายไปจากน่านน้ำทะเลไทยครับ
ครับ
นะครับเพราะมันจะไปตามกระแสคลื่นและกระแสลมแต่เนี่ยครับมันหายไปแล้วเพราะฉะนั้นนะครับผมว่าเขาวางแผนล่วงหน้าเขารอจังหวะของคลื่นลมเพราะเขารู้ครับถ้าหน้ามรสุมเมื่อไหร่อะครับเรือพวกนี้จะต้องหาที่หลบลมนะครับ วิธีการหนึ่งของผู้ค้าน้ำมันเถื่อนนะครับก็คือการพยายามที่จะเอาของกลางออกไปให้ได้นะครับไม่ใช่เพิ่งเกิดที่สัตหีบเป็นที่แรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเสี่ยโจ้ครับไม่ใช่เรื่องของอุบัติเหตุแต่เป็นเรื่องของการวางแผนนะครับดูอย่างนี้ก่อนนะครับ
ครับ
เรือแต่ละลำมูลค่าเท่าไหร่ตรงนี้คือโจทย์ครับ
ครับ
นะเรือแต่ละลำนะครับมูลค่าหลายสิบล้านบาทนะครับเรือเดินทะเลเนี่ยครับถ้าเป็นเรือที่เดินสมุทรนะครับราคาต่ำสุดก็ลำละ40 ล้านนะครับ
โอ้ครับ
ไม่รวมน้ำมันเถื่อนนะครับน้ำมันเถื่อนจำนวนเท่านี้ก็เอา30ไปคูณครับ
ครับ
นะแล้วก็จะรู้ว่ามันมีมูลค่าเท่าไหร่แล้วก็พอดูทรัพย์สินเสร็จครับกลับมาดูเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบในการเฝ้าของกลางก่อนครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ซึ่งในบัญชีที่มีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลของกลางผมเชื่อว่าระดับชั้นประทวนครับถ้าเป็นตำรวจก็สูงสุดก็คือนายดาบนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นทหารเรือก็พันจ่าเอกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องดูด้วยว่าคนเหล่านี้เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ และอายุราชการเหลือเท่าไหร่นะครับลักษณะก็เหมือนกับตอนเสี่ยโจ้หนีศาลนั่นนะครับนะ
อืม
แล้วก็คำนวณดูว่าจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ในการที่จะเอาเรือออกไปนะครับ
ครับ
เพราะว่าโทษฐานในการที่ทำให้เรือของกลางหายนะครับอย่างดีก็แค่ตั้งกรรมการสอบวินัยนะครับไม่ถึงกับให้ออกนะครับสูงสุดก็คือให้ออกถ้าให้ออกเนี่ยยังรับเงินเดือนยกเว้นการไล่ออกนะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
นั้นนะครับถ้ามีการติดสินบนเจ้าหน้าที่เหล่านี้ครับ ให้เขารับผิดตามระบบราชการแต่เขาได้เรือไป นะครับอย่าลืมนะครับว่าเรือเวลายึดมาเนี่ยครับกุญแจเป็นของกลางด้วยนะครับกุญแจเรือครับ
ครับ
นะ แสดงว่าเรือทั้งสามลำนี้ยึดมาจริงแต่เจ้าของเรือใช้สิทธิ์ครับใช้สิทธิ์ในการขอดูแลของกลางเพราะนั้นนะครับในเรือทั้งสามลำที่จอดอยู่ที่สัตหีบครับ จะมีคนของเสี่ยโจ้ในการดูแลรักษาของกลางตั้งแต่การสตาร์ทเครื่องตั้งแต่การที่จะ บำรุงรักษาให้มันใช้ได้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับเพราะนั้นนะเราดูเวลาที่ถูกจับกับวันนี้ที่เรือหายไปนะครับมันหลายเดือนนะครับถ้าไม่มีการดูแลรักษาเนี่ยครับมันใช้ไม่ได้นะครับเรือเนี่ยครับ
ครับ
ต้องมีการดูแลรักษาต้องมีคนขับประจำเรือคอยสตาร์ทเครื่องอยู่ทุกๆสัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเขาถึงสามารถที่จะขโมยเรือหลบหนีไปได้ครับ
เออ โอกาสที่จะตามเรือทั้งสามลำกลับมาตอนนี้ข่าวว่ามันแล่นเข้าไปกัมพูชาแล้วพี่ไชยยงค์ โอกาส
แน่นอนครับ
มีมากน้อยแค่ไหนฮะ
<laughs> คือเสี่ยโจ้มีฐานอยู่ที่กัมพูชานะครับเขามีบริษัทค้าน้ำมันต่างประเทศอยู่ที่กัมพูชาเพราะนั้นเรือทั้งสามลำก็ต้องไปกัมพูชาและเรือทั้งสามลำนี้ต่อไปก็จะไม่กลับมาน่านน้ำไทยแล้วนะครับเพราะมันเป็นของกลางนะครับเพราะ นะครับเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องที่อับอายขายหน้านะครับเป็นเรื่องที่ตำรวจน้ำเนี่ยครับจะต้องสืบสวนที่มาที่ไปนะครับเรือพวกนี้ครับ ทั้งเรือทั้งน้ำมันนะครับถ้าขึ้นศาลศาลตัดสินลิบครับ กฎหมายน้ำมันเถื่อนมีอยู่สองกรณีครับ ถ้าคนจับเป็น สัมปทามิตนะครับจับเสร็จเนี่ยครับเขาจะไม่ยึดพาหนะเขาจะไม่ยึดน้ำมันแต่เขาจะเรียกเก็บภาษีครับนะสมมุติว่าภาษีเนี่ยการนำน้ำมันเข้ามาโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายลิตรละเท่าไหร่แสนลิตรเป็นเงินเท่าไหร่เขาเรียกว่าเสียค่าปรับ พอเสียค่าปรับเสร็จครับศุลกสัมปทามิตก็จะคืนทั้งของกลางและคืนทั้งน้ำมันให้กับเจ้าของแต่ในกรณีที่ตำรวจจับนะครับแล้วก็จับเสร็จแล้วครับไม่ส่งสัมปทามิตไม่ส่งศุลกากรแต่ใช้วิธีการฟ้องที่อัยการและอัยการฟ้องต่อศาลครับทุกคดีครับศาลไม่เคยคืนของกลางศาลสั่งริบหมดทั้งน้ำมันและทั้งเรือก็คิดดูครับว่าเขาจะเสียหายเท่าไหร่เรือ3ลำครับอย่างน้อยค่าเรือต่ำๆที่สุดก็ไม่ต่ำกว่า100 ล้านนะครับ
ครับ
น้ำมันน่ะจิ๊บจ้อยครับแต่เรือต่างหากที่เขาต้องการเอากลับไปเพราะถ้าเรือถูกยึดเขาขาดทุนนะครับ
อืม ครับ
นี่ครับ
พี่ยงไอ้เคสเนี้ยมันจะเทียบเคียงกับเคส ที่พี่ไชยยงค์เคยเล่าให้ผมฟังได้ไหมฮะที่
ที่จังหวัดสตูล
มีการขายเรือไปก่อนแล้วก็ไม่ได้รางวัลนำจับอะไรเนี่ยครับ
ครับที่จังหวัดสตูลครับนะ พันตำรวจโทยงยศเทียมประชา นะครับเมื่อปี 2535 ครับทำหน้าที่เป็นสารวัตรสอบสวนได้รับคำสั่งให้ไปจับกุม ผู้ค้าน้ำมันอิทธิพลรายใหญ่นะครับนะซึ่งเป็น เครือข่ายใหญ่มากนะครับค้าน้ำมันตั้งแต่สิงคโปร์และอินโดนีเซียสามารถจับกุมได้ครับเรือลักษมีเรือฮะเฮงนะครับได้เรือมา2ลำครับราคามูลค่าเรือลำละ40 ล้านนะครับได้รถบรรทุกน้ำมัน1คันขณะที่กำลังขนถ่ายน้ำมันจากเรือขึ้นรถนะครับได้ผู้ต้องหาเรียบร้อย นะครับคดีนี้ครับ เจ้าของ ที่เป็นเจ้าของน้ำมันเจ้าของเรือครับต่อสู้คดีครับ ต่อสู้คดีใช้เวลาต่อสู้คดีกัน10 ปีนะครับมาจบที่ศาลอุทธรณ์นะครับ
ครับ
ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งครับเนี่ยครับคำสั่งศาลอุทธรณ์อยู่ที่ผมศาลอุทธรณ์มีคำสั่งให้ด่านศุลกากรจำหน่ายของกลางนำเงินเข้าหลวงและก็ส่วนหนึ่งจ่ายให้กับผู้จับกุมในที่เขาเรียกว่าเงินรางวัลนำจับ
ครับ
นะครับผ่านไป20 ปีครับนะ วันนี้นะครับคนจับนะครับพลตำรวจพันตำรวจโทยงยศเทียมประชามีอายุ90 ปีครับ
โอ้
นะครับ ครับ90 ปี
ได้เงินหรือยังครับ
ยังครับล่าสุดเนี่ยครับทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมไปที่รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
ครับ
ให้เข้ามาช่วยดูเรื่องที่ตัวเองอะครับยังไม่ได้รางวัลและเรือหาย วันนี้นะครับของกลางทั้งหมดนะครับเรือมันหายไป ไม่ใช่ถูกขโมยนะครับตรงเนี้ย เรือราคาลำ40 ล้านศุลกากรให้มีการประกันเรือไประหว่างคดีลำละ1 ล้านบาทนะครับ
ครับ
พอประกันเรือไปแล้วครับเจ้าของเรือก็เอาเรือไปทำหายแล้วบอกว่าเรือจมลงสู่ก้นทะเลไม่สามารถเอามาคืนได้นะครับ จนถึงวันนี้นะครับด่านศุลกากรเนี่ยครับก็ยังตอบจดหมายมายังพันตำรวจโทยงยศเทียมประชาว่ายังไม่สามารถจ่ายเงินรางวัลได้เพราะยังไม่ได้ขายของกลาง
เออ
นะครับแต่จริงๆของกลางมันไม่มีนะครับมันหายไปหมดแล้ว
ครับ
รถบรรทุกก็หายนะครับนะเรือสองลำก็หายนะครับวันนี้คดีเนี่ยครับศาลตัดสินแล้วและศาลฎีกาด้วยซึ่งถือว่าเป็นศาล ที่3นะครับไม่มีศาลที่4แล้วสำหรับประเทศไทยนะครับศาลฎีกาตัดสินนี่ถือว่าสิ้นสุดแต่ปรากฏว่าวันนี้ศุลกากรยังไม่ได้ทำตามคำพิพากษาของศาลฎีกาผ่านมาแล้ว20 ปีครับเนี่ยครับ พันตำรวจโทยงยศเทียมประชาร้องไปหมดตั้งแต่ร้องไปถึงนายกตู่ร้องไปถึงผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับร้องไปหมดตรงไหนที่มีที่ร้องนะครับ
ครับ
ไม่มีอะไรคืบหน้าครับจนสุดท้ายเนี่ยครับเดือนที่แล้วทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมไปยังพันตำรวจเอกทวีสอดส่องครับให้เข้าไปช่วยตรวจสอบนะครับ เพื่อคืนความเป็นธรรมแล้วก็ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายตามคำสั่งศาลฎีกาครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะเห็นพี่ไชยยงค์เล่านะเท่ากับว่าคุณปู่คนนี้ที่เป็นอดีตตำรวจ90ปีเนี่ยแกก็ยังเดินหน้าว่ามันเป็นสิทธิ์ที่ว่าแกจะได้เงินรางวัลนำจับแต่ว่าผ่านมา30ปีมันก็ยังไม่ได้นะพี่
ไม่ได้ครับแล้ววันนี้เขาลำบากมากครับอยู่บ้านหลังเล็กๆตำแหน่งสุดท้ายก็คือรองผู้กำกับทำหัวหน้าสผอ.สุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสนะครับแล้ววันนี้ภรรยาเนี่ยครับเป็นป่วยเป็นโรคติดเตียงนะครับแกอายุ90
ครับ
ปีจะต้องพยาบาลภรรยาเพราะไม่มีลูกนะครับ ไปไหนก็ไม่ได้นะครับจะไปร้องเรียนด้วยตนเองอะไรก็ไม่ได้ครับผมมีเวลาเมื่อไหร่ถ้าผมผ่านที่ตรังผมจะแวะไปเยี่ยมทุกครั้งเพราะผมรู้จักเขาตั้งแต่เขาเป็นตำรวจตรงฉินและ
ครับ
ผมเป็นคนทำข่าวเรื่องตอนเขาไปจับน้ำมันเถื่อนเจ้านี้ครับเป็นน้ำมันเถื่อนผู้มีอิทธิพลนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวเราไปคุยแยกกันอีกทีหนึ่งแล้วกันแต่ว่าอันนี้ถือว่าจบเรื่องประเด็นน้ำมันเถื่อน